ผมมีซันแบ็กแต่เท
ขามพี่เลยตัวเอาตัวตัวตัวยงมาเลย
บักฟอ
เอาขวานยงเลยนะดาวปลาแดงยงนี่แหละขามพี่
ขามพี่บ่ได้ขามพี่สี่คนนะ
ขอขับขามพี่สองคนนี่ละ ไม่ได้สี่คนทำไมถ้าขามพี่เลยขามเลย สามสองเราแปดร้อยเร็ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สนาม เอส บี Stadium นะครับ ถนนแพร่กษาทางเข้า นิคมบางปูนะครับ คู่ที่ท่านได้รับชมอยู่นี้เป็นการพบกันระหว่างฝั่งนี้นะฮะเสื้อแดง คู่หูจากพุทธบูชานะครับ เจ้าโด้ พุทธบูชาจับคู่กับเจ้าเท่นะครับเจ้าเท่พุทธบูชานะครับฝั่งโน้นเป็น เจ้าฟอร์ดจับคู่กับเจ้าเอนะครับรวมตัวเฉพาะกิจนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์ข้ามฟรีสไตล์ไม่มีบล็อกนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่เพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับ เจ้าเท่เตะลงไปนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีอาจารย์โรจน์ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีน้องฮอตนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอเจอแอดมินครับ เจอไม่ได้ครับตอนนี้เจ็บนะฮะ เพิ่งเริ่มต้นเกมนะครับแต้มตอนนี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่เต๋าด้วยครับคุณพระชัย อัตไพบูลย์นะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งเจ้าโดเสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งเดินสายนะฮะ เจ้าเอจะทำการเสิร์ฟนะครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับทักทายกันได้นะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง เอเสิร์ฟมาเจ้า ยกไปเรียบร้อยนะฮะ ลูกข้ามหลักๆของเจ้าเทนะคือคือข้ามเขียวนะฮะ ข้ามเขียวน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ว่าได้นะครับของฝั่งพุทธบูชานะครับ ถ้าแรกข้ามเขียวนี่เทบอกมาเลยนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งเจ้าโดเสิร์ฟตัดไป เจ้าฟอร์ดยกขึ้นมาเจ้าเอกระโดดปาดหน้าเน็ตเรียบร้อยนะครับ ขอยืนคู่ แก่คลังครับ ขอยืนคู่ แก่คลังครับ สวัสดีนะครับน้องน้องต้นด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ ทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง จะเป็นฝั่งเจ้าเอได้เสิร์ฟนะเสิร์ฟลูกนี้ออกไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งทีมงานพุทธบูชานะครับได้เสิร์ฟนะครับ ฝั่งนี้คู่หู จากพุทธบูชานะครับถ้าไปฝั่งพุทธบูชานี่คู่นี้รับแขกให้นะครับ เหลี่ยมนี้ข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับเสิร์ฟฟรีสไตล์ไม่มีบล็อกนะครับ โดเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางไปฟอร์ดรับได้ยกมาหน้านิดจอจอลูกนี้เจ้าเอเตะหายนะครับ ถือว่าเตะได้ดีนะครับ เตะเต็มรอบได้ทุกคนนะครับฝั่งโน้นนะครับสำหรับฝั่งนี้ลูกทำหลักๆก็คือ ข้ามเขียวนะครับเจ้าเทนี่ข้ามเขียวได้ดีนะครับกระโดดเต็มรอบนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง สวัสดีพี่เอบางนาด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วเจ้าโอ้โหเจ้าโดเปิดลูกนี้แตกนะครับ ฝั่งของเดินสายได้นำไปสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ เสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับฝั่งนั้น เอากรรมการจับจับหลุดเส้นนะครับฝั่งนู้นเสิร์ฟหลุดเส้นนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ โดเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางไปฟอร์ดรับกระชอกลูกนี้เสียนะฮะ ฝั่งเจ้าโดเทได้แต้มเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ ทักทายทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาก็เม้นพูดพูดคุยทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับ คุณนักเตะลูกหวายราชนาวีนะครับ ป๋าชาติด้วยนะครับสวัสดีนะครับคุณสุชาติสมัครชัยนะครับป๋าชาตินะครับคุณทักษิณานุวัฒน์ด้วยนะครับ พี่
กินแกข้ามฟรีตัวปอนยก
นึกชื่อไม่ออกแล้ว หนึ่งต่อสอง โดรับหนึ่งสองไปเจ้าเทเต็มรอบลูกนี้เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่ง พุทธบูชานะครับ ได้เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สวัสดีคุณปาโมดด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทักทายทุกท่านนะครับ อาปาสวัสดีครับ สวัสดีครับอาชิตครับผมสวัสดีด้วยนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ เหลี่ยมนี้สิบสามแต้มไม่มีดีลนะครับแต้มสองต่อหนึ่ง เจ้าโดเสิร์ฟไปฟอร์ดยกมา เจ้าเอเตเรียบร้อยนะฮะหมดสิรับนะครับไม่มีบล็อกนะครับเหลี่ยมนี้ข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ สวัสดีครับคุณแจ็คบ้านโล่งนะครับ คุณเพชรบูรณ์ชาทศกัณฐ์ด้วยนะครับแต้มหนึ่งต่อสอง เจ้าฟอร์ดเสิร์ฟไม่ข้ามนะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งพุทธบูชานะครับ วันนี้เดินสายมาเยือนฝั่ง ปากน้ำนะครับฝั่งสมุทรปราการนะครับแต้มสองต่อหนึ่งฟอร์ดรับหนึ่ง สองยกมาเจ้าเอเตศาสตร์ลูกนี้ออกนะฮะหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณกำพลแสวงแก้วนะครับป๋านงด้วยนะครับป๋าจำนง ที่เข้ามารับชมนะครับคุณลิซันแบ็กด้วยนะครับแต้มสามต่อหนึ่งโดเสิร์ฟไปฟอร์ดหนึ่ง ยกสองห่างนะลูกนี้ติดเกี่ยว ติดเกี่ยวแล้ว อ้าวเจ้าเอฟาวนะฮะลูกนี้โหลดเขี่ยหน้าเน็ตขาไปติดเน็ตนะครับแต้มฝั่งพุทธบูชานี้ออกตัวได้ดีนะครับนำไปสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนรับชมก็แชร์ไปนะครับ แต้มสี่ต่อหนึ่งนะครับ พุทธบูชาได้เสิร์ฟนะ โดเสิร์ฟตัดไปฟอร์ดรับหนึ่ง ยกมา เจ้าเตะของมาติดเกี่ยวเอ้าไม่ได้นะฮะ ลูกนี้เจ้าเอเนี่ยลูกมันต่ำนะฮะเตะของมาเจ้าโดรับไม่ได้นะฮะ เจ้าเท่นะครับ สวัสดีครับคุณ เมนูอาหารนะครับมารับชมนะครับเต็มหนึ่งต่อสี่ฟอร์ดเสิร์ฟหลังเท้ามาลูกนี้วิถีลูกมันออกไปนะฮะออกข้างไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งทีมงานพุทธบูชานะครับได้เสิร์ฟนะครับ แต้มสี่ต่อหนึ่ง เจ้าโดเสิร์ฟไปฟอร์ดยกมา ห่างนะลูกลูกรู้สึกว่าจะชงห่างนะฮะเจ้าเอนี่เตะ สาดยาวมาลูกออกนะฮะหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ สวัสดีครับคุณนินสายแดงนะครับ ที่เข้ามารับชมป๋าจูดด้วยนะครับ สวัสดีครับแอนมินครับผมสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับพี่พี่แลนะฮะสวัสดีนะครับ
ด่านินมาหน่อยแดกน้อยๆหน่อย
<laughs> ป๋าเล็กฝากบอกว่านินนะให้แดกน้อยๆหน่อยนะ <laughs> แต้มห้าต่อหนึ่ง เจ้าโดเสิร์ฟพลิกเน็ตไปฟอร์ดยังยกมาได้ล้นมานะฮะเจ้าโดทำไงยกไปจอจอหน้าเน็ตอย่างนี้เจ้าเทศเต็มรอบลูกนี้หมดสิทธิ์เกี่ยวนะฮะแต้มหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อหนึ่งแล้วนะฮะรู้สึกว่าเริ่มต้นนี้ฝั่งทีมงานพุทธบูชานี่จะเริ่มต้นได้ดีนะฮะ นำค่อนข้างจะห่างนะฮะหกต่อหนึ่งแล้วนะครับ มาเยือน ฝั่งสมุทรปราการเป็นครั้งแรกนะฮะลงรายการนะครับ แต้มหกต่อหนึ่งโดเสิร์ฟแทงไปฟอร์ดรับหนึ่งกระชอกกลับหลังเสียไปอีกแล้วนะฮะหนีไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดต่อหนึ่งแล้วนะฮะ รู้สึกว่าฝั่งโน้น รวมตัวเฉพาะกิจนะครับ จับคู่หัวกันฝั่งนี้จะดูโอ้กว่านะฮะ เล่น work teamwork นี่จะดีกว่านะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณแจ็ครำกำแหงนะครับ คุณช่างอะไรยนต์ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆมัวๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แต้มเจ็ดต่อหนึ่งโดเสิร์ฟไปฟอร์ดรับได้ยกมา เจ้าเอเตะเอ้าติดเกี่ยวเจ้าโดเจ้าเทต้องแก้ไขนะเตะห่างไปลูกนี้สาดหลังออกไปนะฮะ ฝั่งเดินสายได้เสิร์ฟนะครับเจ้าเอจะทำการเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าเข้าช่องกลางมาเจ้าโดรับหนึ่งสองยกไปเจ้าเท่เต็มรอบเรียบร้อยนะฮะเตะหนักแรงมากเลยนะครับสำหรับเจ้าเท่นะครับข้ามเขียวนี่ก็ดีนะครับเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับสำหรับเจ้าเท่พุทธบูชานะฮะ เต็มเจ็ดต่อหนึ่งโดเสิร์ฟแทงไปฟอร์ดรับแตกนะฮะหนีไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะ เข้าสู่ช่วง กลางเกมแล้วนะฮะ แต้มค่อนข้างจะห่างนะฮะ
ตกคุกบ่ล่ะ มันบ่มีคนไปตก
ฝั่งของเดินสายต้องปรึกษากันแล้วนะครับ ว่าจะเอายังไงดีนะฮะสำหรับฝั่งโน้นหน้าเสือจะเป็นพี่ชัยเชียงกงนะครับเป็นหน้าเสือนะฮะกลุ่มหน้าเสืออยู่เป็นโค้ชนะฮะ พี่ชัยเชียงกงนะครับ
ถ้ามันได้ศูนย์สิบพ่ออันนี้
แต้มแปดต่อหนึ่งเจ้าโดเสิร์ฟไปฟอร์ดรับได้ ยกมาหน้าเน็ตจอจอนี้เตะก็ไม่เหลือนะครับ อาจจะไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ กำหนึ่งต่อแปด เจ้าเอเสิร์ฟมาเจ้าโดรับหนึ่งสองยกไปจอจอหน้าเน็ตลูกนี้ข้ามเขียวนะฮะเจ้าเท่นะฮะต้องแก้ไขสถานการณ์ไปนะครับเพราะว่าลูกมันเข้าตัวนะฮะแต่หยอดไปที่หน้าซ้ายของเจ้าเอรับไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งทีมงานพุทธบูชาจะได้เสิร์ฟนะครับ แต้มแปดต่อหนึ่ง โดเสิร์ฟทัดเน็ตไปเจ้าฟอร์ดรับกระชอกอีกแล้วนะฮะแต้มหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าต่อหนึ่งแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณ อาทิตย์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับคุณทูมทูมบทันที่มานะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้เหงื่อจะยังไม่ออกเลยนะฮะอาศัยลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะฮะฝั่งนู้นรับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ แต้มเก้าต่อหนึ่งเจ้าโดเสิร์ฟไปอ้าวรับเสียอีกแล้วนะฮะเป็นแต้มอีกหนึ่งแต้มนะฝั่งนี้ได้ลูกเสิร์ฟอย่างเดียวเลยนะฮะเจ้าเท่เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต้มเป็นสิบต่อหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างจะขาดนะครับทิ้งห่างไป อีกสามเมตรก็เกมแล้วนะครับเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ แต้มสิบต่อหนึ่ง โดเสิร์ฟไปหาเจ้าฟอร์ดอีกแล้วเจ้าฟอร์ดรับมายกมาลูกนี้เตะเรียบร้อยนะฮะยังล็อกไว้ได้นะครับสำหรับเจ้าเอนะฮะ สวัสดีครับคุณน้องเมฆนะฮะสวัสดีน้องเมฆนะครับสวัสดีครับคุณ โฟร์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณ ธรรมจักรด้วยนะฮะ อ๋ออันนี้เป็น พี่กบหรือเปล่าครับพี่กบโอ้ลูกนี้เจ้าโดรับกระชอกออกหลังไปนะฮะแต้มไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สวัสดีคุณแท็กซี่ด้วยนะครับ เรารักกันตลอดไปนะครับยินดีต้อนรับนะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ
ตอนนั้นมันยอมมันต้องยอมเลย
แต้มไล่มาห่างๆนะครับสองต่อสิบ เอเสิร์ฟแทงมาโดรับหนึ่ง ยกไปจอจอหน้านี้อย่างนี้ก็ไม่เหลือนะฮะนี่นะครับลูกข้ามเขียวของจังเท่นี่สุดยอดเลยนะฮะ ทำข้ามเขียวนี่ระดับต้นๆเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่ออนมิวสิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มสิบต่อสอง
ตอนไหนก่อนเด้อขันมันเสียครับ
โดเสิร์ฟติดเน็ตนะฮะไม่ข้ามเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งเดินสายบ้างนะครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่าลูกเสิร์ฟจะทำได้ดีกว่านะครับ แต้มสองต่อสิบ เอเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางมา เทโดยกไปเทเตะเรียบร้อยนะฮะหายนะฮะ
เก็บเงินของมันเหรอเด้อนายเด้อ
เล่นสบายๆนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ได้ค่อยออกลูกทำเท่าไหร่นะฮะแต่อาศัยลูกเสิร์ฟนะฮะเสิร์ฟไปหาเจ้าฟอร์ดนี่แตกเกือบทุกลูกนะฮะแทงไปหน้าซ้ายเจ้าฟอร์ดอีกแล้วนะฮะ รับยกมาสวยนะฮะลูกนี้เตะหายนะครับ แต้มสองต่อสิบ เจ้าเอเสิร์ฟมาหาเจ้าเท่เปิดหัว โดยกไปลูกช็อตเตะเรียบร้อยนะฮะปักลงไปที่ฝั่งหน้าซ้ายของเจ้าฟอร์ดหมดสิทธิ์รับนะครับลูกนี้นะสวัสดีครับคุณสุนันท์นะครับที่เข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ได้โดนแล้วแม่
ลูกทำฝั่งนี้เด็ดขาดดีนะครับไม่ว่าจะข้ามเขียวหรือขึ้นขึ้นเต็มรอบนี่ ทำได้ดีนะครับ แถมสิบต่อสอง โดเสิร์ฟแทงเข้าช่องกลางไป ขอเข้ามาเจ้าเอเตะเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับพี่แมงเงานะครับที่เข้ามารับชมนะครับคุณขุนช้างห้างฮักด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
อาก่อนเฮาบ่ถึง
เข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ แต้มสองต่อสิบ
สู่ทั้งสองท่าน
หยอดมาเท่ตักหลังเท้าขึ้นเจ้าโดยกไป เตะเรียบร้อยนะครับ
ไปได้ละอัดบอลไม่มีเสือเลย
สวัสดีครับคุณสันติศรีพรหมมานะครับคุณนิรุต เก่งชัยนะครับ น้องดินด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
เสียอยู่ใน
แต้มสิบต่อสองเทเสิร์ฟแทงไปจะฟอร์ดรับได้ยกมา จอจอลูกนี้เรียบร้อยนะฮะไม่เหลือเหมือนกันนะครับ
กระโดดเตะได้อยู่หรือโดดเตะขาอยู่
บอแล้วขาหามเราอยู่
เก่งคนนึงมันบอกเก่งอาร์ต เนาะ แต่ว่าเขา
แต้มสองต่อสิบ เอเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับสำหรับเจ้าเอนะครับเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นของฝั่งทีมงานพุทธบูชาด้วยนะครับ ได้เสิร์ฟนะครับ เตรียมสิบต่อสอง เจ้าโดเสิร์ฟทัดเน็ตไปเรียบร้อยนะฮะนี่อาศัยลูกเสิร์ฟอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้า โดนะครับเสิร์ฟดีนะครับเจ้าโดเนี่ย เสิร์ฟพลิกเน็ตไปหลายลูกแล้วนะครับทัดเน็ตไปฝั่งนั้นก็รับยากนะลูกมันปลิ้นนะครับ สวัสดีครับพี่ชิดครับผมสวัสดีด้วยนะครับ แทงไปเจ้าฟอร์ดรับซ้ายยกขวามา ลูกนี้เลือกแตะจะหย่อนนะฮะพี่เทนี่นึกว่าจะเตะแรงนะฮะตกใจนะครับลูกลงข้างหน้ารับไม่ได้นะครับ ภาคสนุกครับแอนครับผมขอบคุณนะครับ เตรียมสองต่อสิบเอ็ด เจ้าฟอร์ดขอเสิร์ฟบ้างนะฮะฟอร์ดเสิร์ฟแทงมาเจ้านี่นะฮะแตกนะฮะเข้าหน้าขวาของเจ้าเท่นี่แตกไปลูกแรกนะครับ เตรียมไล่มาอีกหนึ่งเต็มนะฮะไล่มาห่างๆนะครับ หวังลึกๆนะครับของฝั่งโน้นนะครับ ว่าจะทันหรือเปล่านะครับต้องดูกันไปยาวๆนะครับ สนามบางปูบอกครับพิชิตใช่ครับสนาม เอส บี บางปูนะครับ เจ้าฟอร์ด แทงลูกนี้ออกหลังไปนะครับ ยังเสิร์ฟไม่คมพอนะครับสำหรับฝั่งนี้เสิร์ฟดีกว่านะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสาม ดูเจ้าโดเสิร์ฟไปทางกลางจะฟอร์ดรับได้ยกมาลูกนี้จอจอเตะเรียบร้อยนะฮะ เข่า เข่าซ้ายของเจ้าโดรับไม่ได้นะครับ สวัสดีครับป๋าเยี่ยมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไลฟ์ให้ดู เรื่อยๆนะครับติดตามครับครับผมถ้าแบตไม่หมดก่อนนะครับผมจะไลฟ์ให้ดูคู่เอกนำรายการนะครับยังไม่ได้เตะนะฮะ ยังกำลังเดินทางเข้ามานะครับเห็นว่าจะเตะประมาณสองทุ่มนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดคู่นี้ให้ดูก่อนนะฮะเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับ แต่แต้มค่อนข้างจะห่างนะแต้มสามต่อสิบเอ็ด เจ้าเอแทงเข้าช่องกลางโดรับหนึ่ง สองยกไปจ่อๆหน้าเน็ตอย่างนี้เจ้าเท่ก็เตะปากลงไประยะสองเมตรนี่นะฮะเตะดีนะฮะ
ทำไมถ้ากูเตะกับมันกูยังชนะมันมาได้อยู่มันจะเป็นได้ยังไง เตะมาจนสี่สิบสี่ห้า
แต้มสิบเอ็ดต่อสาม เจ้าโดแทงเข้าช่องกลางไปเจ้าเอเปิด เจ้าฟอร์ดยกมาจอจอลูกนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะฮะเตะได้ดีนะครับ ต้องดูที่เกมเสิร์ฟว่าใครจะเสิร์ฟคมกว่ากันนะครับสำหรับเหลี่ยมฟรีสไตล์นะครับไม่มีบล็อกนะครับข้ามได้ทุกคนนะครับแต้มสามต่อสิบเอ็ดฟอร์ดเสิร์ฟแทงมาเจ้าโดรับง่ายนะฮะยกไปจอจออย่างนี้ก็ไม่เหลือนะฮะสำหรับเจ้าเท่พุทธบูชานะครับ ไม่รู้วันไหนจะได้มีโอกาสแลกข้ามกับชิดภูพาน หัวระเบิดเปิด ภูพาน <laughs> พี่แมงครับตอนนี้ผมเจ็บอยู่นะฮะ เจ็บอยู่นะครับ น่าจะเป็นเดือนนะครับขา เส้นหัวเข่าพลิกอีกแล้วนะฮะต้องเจ็บเจ็บยาวนะฮะรักษาตัวก่อนนะครับ คู่เอก คู่เอกหายครับพี่ ทิศ สวัสดีครับคุณสมพงษ์ ศรีลิมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คู่เอกใครครับ อ๋อถามว่าคู่เอกใครเหรอครับคู่เอกนี้เป็น ทางทีมงานโคราชนะฮะทีมงานโคราชเป็นเจ้า อุ้มจับคู่กับเจ้านายโคราชนะครับ มาเยือน เมืองกรุงนะครับมาเยือน เอส บี Stadium เตะกับ ทีมงานสวนสยามนะครับสวนสยามมีน้องเชียร์กับน้องแชมป์นะครับแล้วก็พี่เกียมอีกคนหนึ่งนะฮะฝั่งทีมงานโคราชนี่ต่อให้สามต่อสองนะฮะ ต่อคนแต่ไม่ต่อเรียมแต่ไม่ต่อ ฝีมือนะฮะไม่เป็นรองนะครับฝั่งสองคนนะครับ แต้มสามต่อสิบสองขึ้นไปแล้วสำหรับฝั่งนี้ฮะเจ้าเท่เปิดหัวกระชอกข้ามไปนะฮะ ได้นะฮะข้ามได้ทุกจังหวะนะครับข้ามฟรีสไตล์นะฮะ ดูลูกนี้จะปิดเกมได้หรือเปล่านะฮะ สิบสองต่อสามนะฮะขาดเลยนะครับ เจ้าโดเสิร์ฟทัดนิดลงไปเรียบร้อยนะฮะเกมไปเลยนะฮะ เกมขาดเลยนะฮะ ฝั่งพุทธบูชาเก็บชัยไปได้นะฮะเปิดตัวครั้งแรกก็ชนะไปขาดนะฮะ ขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีคู่ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงนะครับเปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้รับชมได้ทันท่วงทีนะครับถ้าผมไลฟ์สดนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ